ทางด้าน การบำรุงรักษาท่อระบายน้ำเช่นเดียวกันกาญจนบุรีนนทบุรีสมุทรปราการใกล้เคียงอย่างนี้ออกมา ได้เห็นว่า สร้างความสอบทรายไปวางที่ท่อระบายน้ำจริงอย่างนี้เป็นเรื่องเทคนิค ไม่น่าจะเป็นข่าวให้ กระทบกระเทือนความรู้เราสามารถลดปัญหาในจุดอ่อนน้ำท่วมได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร ก็มาดูต่อว่า เมื่อเป็นจุดอ่อนน้ำท่วมเราจะพัฒนา ที่มีอยู่เพราะ มาดูเรื่องคลองจริงเป็นคลองได้รับการขนานนามว่าเป็นเวนิสตะวันออกนั่นหมายถึงว่ามีคูคลอง มาบางส่วนอาจจะหายไปบางส่วนอาจจะเป็นถนน บางส่วนอาจจะเป็นคลอย ว่าคลองมาเป็นซอยกับคลองกับซอย มีน้ำท่วม ก็มีรู้จักไหมฮะ <laughs> นั่นนี่คือสิ่งที่ได้เห็น นะครับเพราะการเดินใหญ่เส้นเลือดใหญ่ในการดูแล ผมพูดเรื่องคลองในวันนี้ แรงงาน ก็มีการ จ้างแรงงานมาดูแลเข้าไปดูแลในการที่จะระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพนะครับไม่ให้เกิดปัญหากับคลองนี้ก็ไปสู่สถานีสูบน้ำที่ลาดพร้าว130ประมาณ9ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเกิดขึ้น นะฮะเกิดขึ้นใช่เฉพาะส่วนที่เป็นส่วนก่อสร้างเท่านั้นแต่มันกระทบกระเทือนที่บริษัทผมมองไม่เห็นนะครับ NJ สามิตรก่อสร้างนะครับ นะนี่คือสิ่งที่ป้ายก็หายไปเลยฮะต่อนะฮะ ต่อรูปต่อไปครับ อันนี้ก็อีกโครงการหนึ่ง คนละบริษัทท่านบำรุงที่เอ่ยนามท่าน ก็คือคลองทรงกระเทียม ซองทรงกระเทียมนี้
นะครับท่านก็เห็นว่าอย่างท่านอดีตผู้อำนวยการเขตนะครับขอเอ่ยชื่อท่านประเสริฐทองรุ่งนะครับท่านก็ได้จริงๆแล้วเนี่ยท่านก็เคยนะครับเป็นผู้บริหารนะครับเป็นคนเป็นหัวหน้าส่วนราชการนะครับท่านก็รู้ดีฮะว่าวิธีทางงบประมาณ ดำเนินการงบประมาณเนี่ยมันขั้นตอนมันมากพอสมควรนะครับเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยอย่างท่านภาพได้เห็นนะ มีการปล่อยปละละเลยนะครับไม่ดำเนินการ
พูด นะ มีทุกเขตนะทุกจุดในบางกอกน้อยเลยท่านประธาน ใน ลำคลองหรือลำรางต่างๆในพื้นที่ผมยกตัวอย่างท่านประธานครับ ได้คุยกับทาง สำนัก นะครับหรือเจ้าที่ระบายน้ำ
หลังดำเนินการแล้ว หน้าแล้งตอผุดเยอะ หมายถึงส่งงานกันเรียบร้อยแล้ว น้ำก็เต็มตลิ่งจนกระทั่งหน้าแล้งก็เกิด ตอต่างๆจะเป็นไม้ยูคาลิป3 นิ้ว 4 นิ้วเรียงลำดับยาวกันไปเพราะไม่ได้เอาขึ้น นี่คือสิ่งหนึ่งซึ่งเกิดหลังจากที่ท่านประเสริฐมาบอกพวกเราว่า เรื่องการดำเนินการงบประมาณมันมีปัญหา นะครับผมเรียนว่าตอนนี้นะครับผมเป็นรองประธานสำนักจราจรขนส่งและระบายน้ำนะครับท่านประธานเป็นประธานไม่กี่วัน มีหนังสือถึงท่าน เกี่ยวกับเรื่องให้ระงับการเดินเรือในคลองแสนแสบสก.ประสิทธิ์สะพานสูงพูดอีกแล้วเดินคลองแสนแสบไปพูดคุยถึงเรื่องนี้แล้วก็เจอปัญหาอีกครับปัญหาเรื่องงบประมาณนี่แหละ เอกสารจากประชาชนเบิ่มเริ่มเลยถึงท่านประธานพิพัฒน์ราชพัฒนา บอกให้ระงับคลองเหมือนกันคลองเดียวกันแหละครับใกล้ๆกันห่างกันประมาณ200 เมตร ภาพต่อไปครับ นะฮะเอาไปดูใกล้ๆกันสักนิดหนึ่ง นะครับนี่คือ บอกว่ามีงานอะไรหรือเอาพรมไปปูไม่ใช่ครับ มันเกิดความหักความชำรุดเนื่องจากความผุพังของไม้ไปครับอุ้มเด็กด้วยไหม นี่ก็อีกข้างหนึ่ง ออกไปก็คือคสล.ในเขตสะพานสูงนะฮะยืนยันนะครับว่าตอนนี้มันอ้าอายรูปต่อไปครับ สะพาน ดูแล้วประหนึ่งว่าเอ๊ะ เขตนี่ดำเนินการซ่อมให้ชาวบ้านหรืออย่างไรแต่
ไม่เคยท่วมก็มาท่วมในพื้นที่เขตชั้นในเขตชั้นนอก ท่านประธานไม่ใช่ท่วมตื้นๆลึกๆท่วมสูงบางทีท่านประธานเนี่ยสูงประมาณ2 เมตรเศษเนี่ย
เอาไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหม
ครับ
ผมคาดว่างั้นบางที่สูงเนี่ยท่านประธานมิดเลยท่านประธานเนี่ยเดินเข้าไปรับรองบางจุดเนี่ย ถ้าไม่หาสิ่งที่รองรับเนี่ย ผมว่าท่านหายใจไม่ออกเพราะน้ำท่วมหนักที่สุดเป็นประวัติการที่ผ่านมาท่านประธานครับ แล้วก็ท่านคงจำได้ว่าทั้งสภาทั้งสมาชิกสภากรุงเทพได้รับการร้องเรียนจากประชาชน ตลอด นะครับจะช่วยอะไรให้ประชาชนได้บ้าง การตั้งงบประมาณ ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนในพี่น้องประชาชนเนี่ย นะครับท่านประธานครับหลายโครงการที่ยังเป็นปัญหาประธานนี่เขื่อนกำแพงวัดปุณาวาสที่ทางในพื้นที่ของพี่สุไหงแสวงสุขซึ่งท่านเองได้มาบอกปรารภผมตลอดที่นี่สร้างช้า
ก็จะเห็นชัดเจนว่าทหารช่างนะครับขุดได้ความเรียบร้อยและขุดได้ ลึกนะครับแต่นี่ไอ้ความที่ว่าลึกเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหานะครับเกิดปัญหาว่าในขณะนี้
แต่เนื่องจากมีปัญหาอุปสรรคเกี่ยวกับการลุกล้ำ นะครับทำให้เกิดความล่าช้า นะฮะก็มาเริ่ม
นะครับในขณะ
นี้ ครับผมมีประเด็นที่จะเรียนท่านประธานถึงทางฝ่ายบริหาร นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ ดูแลประตูระบายน้ำ ระดับน้ำ ในคูคลองต่างๆ ซึ่งอยู่ในความดูแลของกรุงเทพมหานคร นะครับ
ระดับความเค็มของน้ำเนี่ยสูงมากครับ ระดับความเค็มของน้ำ ใน ที่ที่สามารถรับได้คือ 1.2 กรัมต่อ 0.2 กรัมต่อลิตรนะครับ ซึ่ง ถ้าสูงกว่านั้นเนี่ยนะครับจะทำให้จะมีผลต่อเกษตรกรรมได้นะครับ ดังนั้นในการเปิดหรือปิดประตูน้ำนี้ เหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าป้องกันไม่ให้น้ำเค็มเข้าไป น้ำจะมีระดับความเค็มสูงเกินไปเข้าไปในพื้นที่ที่มี การเกษตร อยู่แล้วนะครับดังนั้นก็คงจะต้อง ตอบเป็นกรณีไปนะครับแล้วก็ผมจะให้สอบถาม ผมจะสอบถามรายละเอียดจากฝ่ายประจำต่อไปนะครับ ในส่วนของเรื่องเฉพาะนะครับ สะพาน3แห่งที่เขต สะพานสูงก็ขอเรียนอย่างนี้ครับว่า ทางเราได้ประสานกับสำนักงบประมาณนะครับว่า ในขณะที่รองบประมาณเงิน รอเงินอุดหนุนนะครับ จะ ขอหาตัวผู้รับจ้างไปก่อนนะครับเมื่อได้ตัวแล้วก็ค่อยประสานให้ก็จะ ประสานงบของงบประมาณดำเนินการต่อไปนะครับแล้วก็ในเบื้องต้นจะมีการซ่อมแซมซึ่งน่าจะแล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้าครับ ส่วนคลองมหาสวัสดิ์นะครับ เท่าที่ทราบนะครับ การก่อสร้างเขื่อน ริมคลองมหาสวัสดิ์ด้านกรุงเทพมหานครเหลืออีกประมาณ30 เมตรครับซึ่งน่าจะแล้วเสร็จภายก่อนฤดูฝนมาอย่างจริงจังนะครับในส่วนของคลองบางกอกน้อย การก่อสร้างมี3สัญญาด้วยกันครับ2สัญญาไม่มีปัญหาอะไร ความขลุกขลักเกิดขึ้นกับสัญญาที่3ครับ
ระวังเรื่องการน้ำท่วม ซึ่งขณะนี้ได้พยายามที่จะหาแนวทางวิธีการต่างๆ ร่วมกับทางท่านรองจุมพลและทางสำนักการระบายน้ำนะครับและจะขอเข้าประชุมแนวดิ่งในวันที่ 30 เมษายนนี้เป็นครั้งแรกที่สำนักการระบายน้ำเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานสูงสุด และป้องกันให้กรุงเทพมหานครครั้งนี้ผ่านพ้นการ ประสบการณ์น้ำท่วมไปให้ได้ครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ
ที่เคารพครับเพื่อนสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับผมขออนุญาตนิดเดียวครับพอดีท่านผู้ว่าตอบประเด็นที่ผมเอารูปถ่ายสะพานเดินเรียกสะพานเนี่ยนะครับทางเดินเท้าขวามือเนี่ยเป็นทางเดินเท้าเก่าที่ทางกรุงเทพมหานครดำเนินการมาก่อนแล้วเจ้าของเนี่ยที่อยู่ทางด้านซ้ายมือน่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันตลาดกับโรงสีเนี่ยมาปิดกั้นไม่ให้เดิน นะครับเจ้าของเดียวกันครับ เรียนท่านผู้ว่านะครับตรงส่วนนี้นะครับไม่อยากให้ปิดนะครับเพราะคนใช้ประโยชน์อยู่เดินอยู่